อะไรนะพี่ปอน อะไรใครไปคอมเมนต์อะไร ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ของพี่หนุ่มกรรชัยนะ คอมเมนต์เต็มหน้าจอเลยพี่ใช่พี่ผมขอถามหน่อยนะ
พี่หนุ่มครับมีคนมาเม้นในโหนกระแส ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เต็มเลยฮะ
เข้าใจแล้วเมื่อคืนนี้แมนยูแพ้คาบ้านเมื่อคืนนี้แมนยูแพ้คาบ้าน
อุ้ยพี่รู้ใช่ไหม
รู้ว่ากากแล้วรู้ว่ากากยอมรับทุกอย่าง
แมนยูมันเป็นยังไงพี่
แมนยูมันกากแมนยูมันกาก
อุ้ยยังไงอีก
แมนยูมันไม่ไหว นะมันห่วย มันแพ้คาบ้าน
คนเม้นเนี่ยเขาอาจจะกลัวพี่ไม่รู้ไง
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อ่ะและอย่างลิเวอร์พูลนี่เป็นไง
คุณที่สุดสุดยอดคุณติดเพดานนู่น
พี่ปอนถามพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยพี่จะเตือนอะไรลิเวอร์พูลนะนะผมถามหน่อยฝากถามพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยเขาจะเตือนอะไรลิเวอร์พูล
อยากจะเตือนอะไรเขาหน่อยไหมฮะ
อย่าตกมานะตกมากูเหยียบมึงกันนะ อยู่ให้ติดนะ
พี่ไปถามอย่างนั้นพี่หนุ่มกรรชัยถึงถึงจะบล็อกเฟซเลยเหรอตายแล้ว ถึงกับบอกแอดมินเลยถ้าใครคอมเมนต์อย่างนี้นี่ถึงกับจะบล็อกเลยเหรอโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปอน
เอาถ้ายังมาคอมเมนต์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นี่เอาไงดีพี่
กูบล็อกเลยนะ กูบล็อกเลยนะ กูไม่มึงดูแล้วนะ
เนี่ยพี่คนยังเม้นไม่หยุดเลย
แอดมินฟลุกครับรบกวนด้วยนะศูนย์สามทุกช่องทางนะ เขียนไปเลยพิมพ์ไปเลยคำว่าศูนย์สามเนี่ยพิมพ์มามันบล็อกอัตโนมัติไปเลยนะ
แต่พี่หนุ่มรู้แล้วใช่ไหมครับ
รู้แล้วอายพอแล้ว รู้ว่าคาบ้านมันก็ส่งอยู่นั่นมันเรื่องแม่ตั๊กไม่ใช่เรื่องแมนยู
ก็เมื่อคืนแมนยูมันคาบ้านนะพี่
แต่อันเนี้ยบ้านกู มึงเข้ามาเนี่ย
ออกไป
มึงก็คาบ้านเหมือนกัน
อุ้ยเมื่อกี้นี่ยังไงนะฮะ
เมื่อกี้แม่ตั๊กกับทางฝั่งของเอ่อคุณเบียร์เนี่ย
เออถึง
เขาคาบ้านเหมือนกัน
ครับใช่
โดนล็อกคาบ้านเหมือนกัน
เอาสรุปตอนนี้พี่เชียร์ทีมอะไร
ตอนนี้ ผมเชียร์เชลซีผมเชียร์เชลซีผมเชียร์เชลซี
แล้วแมนยูล่ะพี่
ส่วนแมนยูรอเปลี่ยนผู้จัดการก่อน ถ้าปิดเดี๋ยวกลับไปใหม่ตอนนี้อาย หมดตังค์ตอนนี้จะตังค์ไปช่วยเหลือคนหมดแล้ว เพราะกูซื้อกระกระปี๊บเนี่ยมาใส่คลุมหัวกูตลอดเวลาตอนนี้